สวัสดีครับ ก็มาพบกับช่องนายน้อยคนมือบอนอีกเช่นเคยนะครับ ตอนที่กำลังถ่ายคลิปก็เป็น ตอนเย็นหลังเลิกงานนะครับ อากาศก็ ฝนตกนะครับ ฝนตก ปรอยๆนะครับ ซึ่งก่อนหน้านี้ สองสามวันฝนก็ ตก ทุกวันนะครับ เจอร่องมรสุมนะครับ แต่บอนสีของเราก็ชอบนะครับ ช่วงหน้าฝน บอนสีของเราก็สวยงาม นะครับ สดชื่นนะครับ หน้าฝน วันนี้ ก็จะมา แยกหน่อบอนสีนะครับ พรหมพิมานนะครับ น้องมีหน่อนานแล้วล่ะนะครับ แต่ยังไม่มีเวลาว่าง วันนี้ตอนเย็นๆ อากาศเย็นสบายก็ เหมาะสมนะครับ แล้วก็บอนสีอัปสรสวรรค์นะครับ พรหมพิมานจะมี สองกระถางนะครับ อัปสรสวรรค์หนึ่งกระถางก็ แยกออก มีกระถางละหน่อนะครับ กระถางละสองต้น นะครับ ก็แยกออกก็จะได้หกต้นนะครับ บอนแยกหน่อก็จะแข็งแรงโตเร็วนะครับ แต่จำนวนก็จะได้ไม่เยอะ แต่ถ้าเป็นการผ่าชิ้นหัวก็จะได้เยอะนะครับ ทำจำนวนได้เยอะ แต่ น้องก็จะโตช้านะครับ นี่อีกต้นหนึ่งพรหมพิมานนะครับ สวยงามสดชื่นนะครับ เป็นบอนสี ทรง กระทัดรัดนะครับ ก้านใบ ไม่ยาวจนเกินไปนะครับ บอนสีไม่สั้นไม่ยาวพอดีนะครับ สวยงามนะครับ แล้วก็ จะเอาดินออกนะครับ ดินออกแล้วเราก็จะเห็นหน่อของน้องนะครับ แล้วก็ใช้ปลายมีดค่อยๆแงะออกนะหรือจะใช้มือค่อยๆดึงออกก็ได้นะครับ ไม่ยากนะครับ นะครับ เพราะว่าน้องก็พร้อมที่จะแยกอยู่แล้วนะครับ ครับ ดินแล้วก็ใช้ดินเดิมนะครับ แล้วก็ ดิน ใบก้ามปูที่เตรียมไว้ด้วยนะครับ ใช้ดินเดิม ผสมด้วยนะครับ ก็จะช่วยให้เรา ประหยัดดินอีกนะครับ นี่ นะครับ ก็จะมีสองต้นนะครับ กระถางละสองต้นนะครับ แยกออกนะครับ สามกระถางเราก็จะได้บอนสีเพิ่มขึ้นมาอีกสามกระถางนะครับ สวยงามมากนะครับ ถึงน้องจะเป็นบอนที่ เก่าแล้วนะครับ แต่ความสวยงามก็เหมือนเดิมนะครับ แข็งแรง นะครับ สามารถที่จะเลี้ยงนอกตู้ได้ด้วยนะครับ นะครับ แยกออกก็จะเอาปูนแดงทานะครับ ปูนแดงทานะครับ การแยกหน่อการผ่าชิ้นหัวนี่เราก็ ดูหลายๆสวนทำมาแล้วนะครับ แล้วก็เพื่อนๆที่ เล่นบอนสีก็จะทำเป็นแล้วล่ะนะครับ แต่เรามาให้ดู ความงามของน้องนะครับ สมกับที่ เป็นราชินีบอนสีนะครับ บอนสีของเราไม่ว่าพันธุ์ไหนก็สวยงามนะครับ หลังจากนั้นเราก็จะ เตรียมกระถางไว้นะครับ แล้วก็ดินใบก้ามปูนะครับ ก็ไม่ยากนะครับ การแยกหน่อการปลูกบอนสีนะครับ บอนสีเป็นบอนที่ เป็นพืชที่ ทนนะครับ ทน ต่อสภาพแวดล้อมอยู่แล้วนะครับ พอแยกเสร็จเราก็ลงกระถางนะครับ เอาบอนสีที่แยกไว้ ลงกระถางนะครับ หลังจากนั้นเราก็จะเอาเข้าตู้อบ ประมาณ สี่ถึงเจ็ด วันนะครับ บอนสีของเราก็จะ กลับมาแข็งแรงนะครับ พร้อมที่จะแบ่งปัน นะครับ ให้เพื่อนๆหรือคนที่มีใจรัก ในบอนสีนะครับ ถ้าเขาผ่านมา มาแวะชม นะครับ เราก็จะได้มีบอนสี ไว้แลกเปลี่ยน นะครับ ไว้พูดคุยนะครับ สำหรับคนที่ชอบบอนสีเหมือนกันนะครับ เราก็จะได้บอนสี เพิ่มขึ้นมาแล้วนะครับ หลังจากนั้นเราก็จะเอาเข้าตู้อบนะครับ สวยงามนะครับ บอนสี อัปสรสวรรค์แล้วก็พรหมพิมานนะครับ สำหรับเพื่อนๆก็ขอบคุณเพื่อนๆที่ เข้ามาชมคลิปนะครับ ที่เข้ามาให้กำลังใจกันนะครับ ยังไงก็ฝากติดตามช่อง YouTube น้อยๆ ช่องนี้ของนายน้อยคนมือบอนไว้ ในใจเพื่อนๆด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ ลาเพื่อนๆแล้วมีความสุขในกิจกรรมที่เราทำนะครับ ดูแลรักษาสุขภาพ สุขภาพแข็งแรงทุกท่านนะครับ สำหรับคลิปนี้ลาเพื่อนๆแล้ว สวัสดีครับ